ハハハハ Okay, okay buzz, I won't stop till I make a change i withdraw on the things I made not till I been Driving this train, gears in this lane. There's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, keeping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight. ป็เหนื่อยอ่ะเนี่อยไหมต้ยเยอะเดียัเขึ้นไปกันเลยนะคะเอคต่อไปจะขึ้นไปออ้ิ่งว่งวแว่ Man, I'm up again, I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend, no light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah. I move fast and climb, a new class divine, yeah. a True passion shines, and I'm through passing time, I choose second time ไเดาตรงนี้กันโอเคมันจะสูงขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นตัดออกด้วย,ออวยโอเคออโอเค ทางเดิมนี่อยางนี้เรามาแล้วอ้น,นี่้วัดเสียวไหมคะรถคยมันสันส่นๆใ่นาลาจะเป็นโรงงานสีเขียวนี้นะคะ

เอาลงมาหรือ,อยังเนี่ยมองไม่เห็นเลยมาแล้วเด no ยวว่านดี๋ยวะเลว <'t> เดียวจเลว

ตัวใหญ่มั้ง่อนหนักเ <c oughs> ออนาราลงมาแล้วนาราลงมาแล้วชูน,นิ้วหน่อยเอาเอาอีกไหมคะ,ะเปลี่ยนมาฝั่งนี้บ้างอเอีหยา เอข้สูงเหรอนี่เข้าไปในนี้กำแพงโอ้ เห็นไหมตกแล้วไม่ไหวโอเคไม่เป็นไรมีตัวอะไรอ่ะปตะวานสะพานอะไรนะสะพานทุกกระหานทุกกระหานโอเค แล้วนะครับผ่านได้แล้วไปลงอันไหนคะที่นี่เหรอโอเคลงไปเลยก่อนออกด้วยกัดกัดออกด้วยนั่งตรงๆลงไปเลยต่อไปนาราจะซิ้งแล้วลากไปเลยลากไปเลย ลงไปแล้วนะคะนั่งลงเลยค่ะจับแน่นๆนด้วยไปแล้ว <bits are more ogi> ไปพอตามไปด้วยนะครับไปเลยเอาย่าไปย่าไปย่าไปโอ ลาซิงมากตามไม่ทันเลยรอพ่อด้วยรอพ่อด้วยรอพ่อด้วยนลาไปไหนแล้วนลาไปไหนแล้วก็หยุดแล้วช้โอ้ย <c oughs> อยไปเรามาเล่นอะไรเบาๆบ,บ้างดีกว่าไหนลองเอาลูกปืนใส่ซิ I've been driving this train Never <laughs> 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 the game and I changed it to play How the say I don't push bars, no, I push play. น yes> uh euh vale> so ี่ลงไม่ได้ไปลงกันตรงนี้ทางนีลงกันนี้ทางนี้เล่นไม่ได้ ไอ้ลูกบอลยกักษ์เอ็อน่าร่าอยู่ไหนนะน่าลาอยู่ไหนนะ่นาลาอยู่ไหน,นาาอะ <c oughs> ลูกบอลทับแล้วลูกบอลทับแล้วลูกบอลทับแล้วรีบ <c oughs> มีแล้วเร็วรีบมีแล้วเร็วไป <c oughs> <c oughs> กันต่อเลย <c oughs> เจ้ไหม I withdraw on the things I made. I turn clouds into I build on every in, tall, never in space. I won't stop till I am Wow!

There's no stopping the scene Cause I came to the game and I changed it to play How I like, rearranged it to my and domain. Yeah, I got what it takes, made laughs and mistakes, take a shots, making breaks, human life, Feeling great, popping up, seeming straight, never stop, never changed all the squads here the play, and I've got some I won't stop till I make a you know, you know right? <Norbe> challenge. โอ้ถูกครั้งแล้วปิดแล้วว้าวพังกระแพงออกมาเลย

Bye bye.